JK แนะนำรถเก๋งสายประหยัดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ราคาเพียงแค่หลักหมื่นค่ะ เน้นไปตามสภาพด้วยนะคะ พอเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ Nissan March ปี 2012 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อป รถสวยสีเดิมๆค่ะ เดิมมากๆนะคะคันนี้ เครื่องเดิมค่ะ ประหยัดน้ำมันมากค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกติ ล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือด้านหลังก็ยังอยู่กันครบเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะทุกท่าน เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ราคา 93,000 บาทค่ะ ราคาหลักหมื่นนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ มาในโทนสีดำ ดำทั้งข้างนอกและดำทั้งข้างในนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยค่ะ สนใจติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อผู้ขายค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ได้ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารข้อมูลต่างๆ ให้ชัดเจนนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอตามข้อมูลเบื้องต้นที่ผู้ขายลงไว้ค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ